หลังบ้านของบิ๊กเด็กชายวัย15 ขวบมีต้นมะม่วงเก่าแก่ยืนตระหง่านอยู่มุมรั้ว ทุกคืนเขามักได้ยินเสียง ตึงๆ เหมือนมีบางอย่างเดินอยู่ในเงามืด ตอนแรกเขานึกว่าเป็นหมาข้างบ้าน แต่หมาที่ไหนจะเดินจนพื้นสะเทือน ทุกคนช่วยบิ๊กหาความจริงของเสียงด้วยการกดไลค์3 2 1กดยัง สุดท้ายบิ๊กแอบปีนขึ้นหลังคาตอนกลางคืนไปดูและสิ่งที่เห็นคือนิ้วเท้ายักย้ายโผล่มาจากดิน เช้าวันต่อมาเขาขุดหลังบ้านเล่นและเจอเศษเล็บขนาดใหญ่เท่าจานข้าว เขาเอาไปให้ครูวิทยาศาสตร์ดูแต่ครูกลับหน้าเสียแล้วบอกว่ารีบกลบมัน บิ๊กไม่เชื่อกลับไปขุดต่อและเจอดวงตาแดงก่ำจ้องสวนกลับมา ทั้งบ้านสั่นสะเทือนก่อนหัวของไททันจะโผล่ขึ้นมาครึ่งตัวจากใต้ดิน มันไม่คำรามไม่โวยวายแค่นั่งเงียบๆมองบิ๊กเหมือนจำเขาได้ บิ๊กกลัวจนตัวแข็งแต่ไททันกลับยื่นของบางอย่างให้ตุ๊กตาหมีตัวโปรดของบิ๊ก บิ๊กจำได้นั่นคือตุ๊กตาที่เขาทำหล่นในหลุมเมื่อ5 ปีก่อน ตั้งแต่นั้นมาไททันก็อยู่เงียบๆใต้ดินหลังบ้านของบิ๊กเหมือนเดิม ถ้าเป็นพวกเธอจะกล้ากลับไปขุดต่อไหม เหมือนบิ๊กไหมอาจจะเจอของที่ตัวเองทำหายไปเมื่อนานมาแล้ว